ครับสวัสดี เพื่อนๆทุกท่านนะครับ เช่นเคยครับเพื่อนๆวันนี้ก็มีสาระดีๆ มาแชร์ประสบการณ์ นะครับผมพลาดถูกปิดช่อง นะครับใน EP ที่ 4 นะครับผม ให้เพื่อนๆได้รู้จักหลักเกณฑ์ของชุมชนและการพัฒนา ไปแนวทาง ปฏิบัตินะครับผมว่ามีอะไรบ้าง ของแต่ละข้อในวันนี้นะครับผม มาเริ่มข้อแรกกันเลยนะครับ กับการ ขึ้นไลฟ์สดที่ถูกต้องและเป็นการให้เกียรติเจ้าบ้านไปในตัวด้วยนะครับผมวันนี้ก็ สาระดีๆประมาณ10 กว่านาทีนะครับผมก็ เป็นสาระที่ ประสบการณ์ล้วนๆนะครับวันนี้นะครับมาฟังข้อแรกกันเลยนะครับผม บางท่านก็ยังไม่ทราบว่าการขึ้นไลฟ์สด มันเป็นแบบไหนข้อผิดพลาดยังไงนะครับก็เริ่มข้อแรกนะครับผม การส่งข้อความนะครับข้อแรก นะครับท่านรู้ไหมครับว่า ท่านผู้ชมที่เข้าไปชม ไลฟ์สด เขาให้ส่งข้อความ ได้กี่วิ นะครับ 1ให้ส่งข้อความได้ ในเวลา30วินะครับผม30วิ ฟังให้ดีนะครับทุกท่านนะครับ30วิที่เราเป็นผู้ชมเข้าไปชมแล้วก็ ส่งข้อความทักทายเพื่อนๆนะครับ แค่30วินะครับผมแต่ อักขระเนี่ยได้200อักขระนะครับผมเพราะฉะนั้น200อักขระนี่ก็30วินี่ก็ถือว่า พิมพ์ไม่หมดนะครับอักขระ200ตัวนะครับในเวลา30วินะครับผม นะครับ สองนะครับ เจ้าบ้าน ควรมีแอดมินนะครับผมแอดมินได้แค่2ท่านนะครับ แอดมินนี่ได้แค่2ท่านนะครับผมฟังดีๆนะครับ2ท่าน ถามว่าวางลิงก์ได้ไหมครับ วางลิงก์ได้ครับผมตามข้อ1ที่ผมบอกไว้ ในเวลา30วิคือ ให้เว้นระยะ วางลิงก์นะครับผมในการทำงานของแอดมินของช่อง ให้วางเป็นระยะนะครับในเวลา30วินะครับผมเพราะฉะนั้น ทุกท่าน ควรจะรับทราบ ในการเข้าชม แล้วก็เป็นการให้เกียรติเจ้าบ้านด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวจะสรุปอีกทีข้างหลัง ช่วงท้ายนะครับจะสรุปอีกทีนะครับผม ก็ ข้อที่3นะครับผม ห้ามชักชวนเพื่อนๆ ที่มาดูไลฟ์สดของเราให้มาติดตามช่องของเรานะครับ คือหมายความว่า ห้ามเพื่อนๆ ตอนขึ้นไลฟ์สด ไม่ว่าเจ้าบ้าน นะครับ เพื่อนเข้ามาชมใครก็ได้นะครับที่ท่านมาชมไม่ต้องเอ่ยชื่อนะเพื่อนๆที่เข้ามาชมนะ บอกว่าเนี่ยติดตามคนนี้หน่อยนะบ้านคนนี้มีเยอะบ้านคนนี้ มี บ้านรองบ้านอะไรหลายหลังนะครับตอนนี้ลุงจอร์จพูดได้แต่ เวลาขึ้นไลฟ์สด นะครับอย่าไปพูดนะครับผม อย่าพูดนะครับว่า เฮ้ยช่วยคนนี้หน่อยคนนี้ขาดเท่านั้นเท่านี้ช่องนี้ไปติดตามให้หน่อยนะครับเพราะการทำ YouTube เนี่ย ถ้า AI ตรวจสอบไปแล้วเนี่ยคุณจะมาพลาดเหมือนลุงจอร์จทีหลังนะครับผมทีหลังนะครับ ตอนครบ1,000 ซับนะครับผมแล้ว ทุกท่านเนี่ย ที่ไลฟ์สด เมื่อไลฟ์สดจบ ทุกท่านเชื่อไหมครับว่า ไลฟ์สดของท่านนะจะถูก AI ตรวจสอบแล้วก็เก็บคลิปของท่านอย่างถาวร นะครับทุกช่องนะครับในการไลฟ์สดของแต่ละช่อง จะถูกเก็บอย่างถาวรนะครับผม นะครับเพราะฉะนั้นถ้า AI ตรวจสอบแล้วท่านผิดหรือข้อความเป็นสแปมมาแล้วแต่เนี่ย เมื่อท่านครบพันท่านจะมีปัญหาตามมาทีหลังเพราะฉะนั้น <laughs> อย่าทำนะครับอย่าทำเลยนะครับผม ข้อที่4นะครับข้อที่4ผู้ชมนะครับผู้ชมนะครับผู้ที่เข้ามาชม ในคลิปไลฟ์สดของเรานะครับ ห้ามวางลิงก์ตัวเองขึ้นไปบนไลฟ์สดเพื่อชักชวนชักนำให้ผู้อื่นมาติดตามช่องของตัวเอง นะครับ ผิด ตรงไหนครับ ผิดในการชักชวนฉ้อโกง ในเชิงพาณิชย์ นะครับผม เพราะฉะนั้นต้องไปอ่าน กฎ ของชุมชนนะครับผมไปอ่านหลักเกณฑ์ในการไลฟ์สด ที่ลุงจอร์จมาเล่าในวันนี้ก็คือ เป็นข้อปลีกย่อยที่ยังไม่ได้ เอามาพูดถึงอันนี้เป็นข้อหลักๆนะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับผม นะครับก็ต้องไปอ่านเพิ่มเติมนะครับผม หลักเกณฑ์นะครับหลักเกณฑ์ ชุมชนนะครับผมหลักเกณฑ์ชุมชน นะครับ ข้อที่5นะครับผมข้อที่5เป็นข้อสุดท้ายนะครับ ห้ามใช้วาจา คำหยาบ นะครับคำหยาบหรือเป็นคำที่ สื่อไปแนวทาง ลามกอนาจารนะครับ ลามกอนาจารนะครับอย่าทำนะครับอย่าใช้คำพูดพ่อขุนราม นะครับ <laughs> ขออนุญาตใช้คำนี้นะเพราะว่า เราใช้คำหยาบไม่ได้ครับผม เพราะฉะนั้น การ จะสืบทอดความรู้ให้กับคนอื่นเนี่ยเราจะเอาคำหยาบมาพูด มันไม่ได้ถึงเรามีประสบการณ์ก็จริงนะครับผมอันนี้เป็นข้อสังเขปง่ายๆนะครับแล้วรายละเอียดนี่มันเยอะมากพอมาพูดวันนี้ก็คงไม่ได้เอาหัวข้อใหญ่ๆก็พอครับผม ให้ท่าน ไป ปฏิบัติ แล้วช่องของท่าน ก็จะ ดำเนินงานไปได้ อย่างสบายใจนะครับผม สรุปถ้าท่านไลฟ์สดนะครับ ผมจะบอกให้ไลฟ์สดนะครับ AI จะนำไปตรวจสอบผิดตรงไหนก็ความจะสแปมหรือส่งเกิน30นาที30วินะครับขอโทษครับ30วินาทีนะครับไม่ใช่30นาทีนะครับ30วิ วิดีโอของท่านจะถูก ตรวจสอบและวิดีโอของท่านจะเก็บถาวรนะครับ เมื่อถึงครบ1,000 ซับท่านก็จะทราบว่าผิดอะไรบ้างนะครับผม ให้ท่านไปสังเกต ช่องใหญ่ๆนะครับที่เขาขึ้นไลฟ์สด ผู้ชมที่เข้ามาดูจะทักแค่เจ้าบ้าน ต่อมาก็จะทักเพื่อนๆที่มาชม หลายๆต่อหลายๆท่านนะครับเพื่อนๆทั้งนั้นนะครับก็นานๆก็จะทักทีก็ทักก็หมายความว่ามัดรวมกันเลย นะครับผม นั่นแหละครับจะทักแล้วก็ส่งสติกเกอร์เป็นระยะ แล้วก็จะนั่งฟังเจ้าบ้านเล่าคอนเทนต์และ แต่ละท่านแล้วแต่ละท่านว่าหัวข้ออะไรบ้างนั่นคือผู้ฟังที่ดีและให้เกียรติเจ้าบ้าน เจ้าบ้านก็จะไม่มีปัญหาเกี่ยวกับช่องของตัวเองนะครับ จะถูก สแปมหรือจะอะไรก็ตามนะครับอย่าลืมนะครับผม การส่งข้อความ30วินาที นะครับให้ส่งไประยะ แอดมินก็ ส่ง ลิงก์เป็นระยะนะครับผมส่งลิงก์เป็นระยะ ถ้าท่านใด ทำตาม กฎเกณฑ์ชุมชน ท่านไลฟ์สดก็สบายไม่มีปัญหานะครับ อย่าใช้วาจาไม่สุภาพอย่าใช้ สิ่งอื่นๆที่ผิดแล้วก็ทำให้เจ้าบ้าน มีปัญหาถือว่าให้เกียรติช่องนะครับผมช่องใหญ่ๆเนี่ย ผมเข้าไปดูบ่อยนะครับช่วงหลังจากได้ประสบการณ์มาแล้วเนี่ย ก็เห็นเขาคุยเรื่องคอนเทนต์ของเขานะครับคอนเทนต์ อะไรก็ แล้วแต่ว่าไลฟ์สดจะมีคอนเทนต์อะไรของเจ้าบ้านนะครับผม เราก็ไปนั่งฟังแล้วก็สวัสดี แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับแล้วก็นั่งฟังส่งสติกเกอร์เป็นระยะนะครับผม นะครับเพราะฉะนั้นนะการปฏิบัติตรงนี้เนี่ย มันจะทำให้ทุกคนเนี่ย ทุกท่านเนี่ย ได้มีความรู้เกี่ยวกับประสบการณ์ด้วยนะครับผมก็จึงนำมาเรียนให้ทราบนะครับ ส่วนการรักษาความปลอดภัย ในสตรีมแบบสด นะครับ เป็นเนื้อหา นะครับเนื้อหาที่ ควรรู้ว่าสตรีมเนื้อหาประเภทใดมีการถ่ายทอดวิดีโอเกี่ยวกับ เพื่อนฝูงเพื่อนร่วมชั้นหรือเยาวชนก็แล้วแต่นะมีคอนเทนต์อะไรนะคุณต้องระลึกไว้เสมอว่าไม่ควรมีเนื้อหาที่มีการ ชี้นำทางเพศ ความรุนแรง เป็นอันตราย โปรดทราบว่าหลักกฎเกณฑ์นี้มีผล กับ แชทสด ด้วยนะครับผม ก็ ไปอ่านต่อนะครับเรื่องความปลอดภัยนะครับวันนี้ก็เอามาดูคร่าวๆนะครับมันจะเขียนว่า ดูข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผมกดเข้าไปแล้วมันจะเป็นภาษาอังกฤษ ยาวเลยครับ ยาวจาก น่าจะกรุงเทพสระบุรีนะครับผม <laughs> แล้วให้ท่านไปเปลี่ยนภาษาอังกฤษด้านขวามือเขาจะเขียนภาษาไทยนะครับ แล้วกดดูแล้วก็ให้แปลเป็นภาษาไทยแล้วก็อ่านให้ละเอียด วันนี้ผมก็เอามาอ่านแค่หัวข้อหลักๆนะครับผม นะครับ ข้อมูลส่วนบุคคลโปรดระมัดระวัง ในการแชร์ข้อมูลส่วนบุคคลระหว่างสตรีมแบบสด รวมถึง แชท สดด้วยนะครับ ควรให้สิทธิ์ <coughs> การเข้าถึงระดับ ผู้ดูแลและระบบนะครับให้เข้าถึงผู้ดูแลและระบบใน ช่อง เฉพาะกับผู้ที่ คุณเชื่อถือเท่านั้น YouTube จะไม่ขอ สิทธิ์ดูแลสตรีมจากคุณนะครับผมแล้ว เขาก็จะเอาของเราไปตรวจสอบอย่างที่บอกไว้นะครับคลิปของคุณแต่ละคลิปไลฟ์สดเนี่ย คุณจะต้องถูกเก็บไว้ถาวรทุกท่านนะครับทุกท่านเลยนะครับหลังจากตรวจสอบแล้วนะครับผมนี่ อันนี้เป็นการ บอกเล่า สถานการณ์ที่เจอมาจากอีเมลนะครับผมอีเมลของลุงจอร์จเองนะครับ มาเล่าให้ทุกท่านได้ทราบแล้วก็ ให้ระมัดระวังกันนะครับผม นะครับ เป็นการควบคุมนะครับแจ้งเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมหรือบล็อกผู้ใช้ที่ทำให้คุณหรือผู้อื่นรู้สึกไม่สบายใจจาก แชทของคุณนะครับเพราะฉะนั้นนะกด มันจะมีที่ผู้ชมเข้ามามันจะมีอยู่3จุดนะครับผม ถ้าท่านใดคิดว่าผู้ไอ้เพื่อนคนนี้โอ้ยพูดจาไม่ดีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยไปกด3จุดไปบล็อกไปแจ้งหรืออะไรเนี่ย ท่านก็จะมีปัญหานะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่ดีก็ ให้คุยกับเขา โดยตรงนะครับอย่าไปบล็อกอย่าไปอะไรเขานะครับเพราะฉะนั้น เข้าไปอ่านข้อมูลเพิ่มเติมจากแชทนะครับดูข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการจัดการแชทสดนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย ความเป็นส่วนตัว YouTube มีฟีเจอร์นะครับว่าภาษาอังกฤษจักหน่อย <laughs> ฟีเจอร์ จักแปลว่าจังไหนไปแปลเอาเด้อฟีเจอร์ ครับ ที่ช่วยจำกัดผู้ที่ดู stream แบบ นะครับดู stream แบบ ส่วนบุคคลนะครับแบบสดส่วนบุคคลหรือ ไม่เป็นสาธารณะ ใช้หน้าการตั้งค่าควบคุมความปลอดภัยเป็นส่วนตัว สำหรับดูเครื่องมือที่ใช้ได้เพื่อช่วย คุณจัดการประสบการณ์จากการใช้ เว็บไซต์ด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาบอกคร่าวๆเลยนะครับ คือหลักเกณฑ์ของชุมชน ครอบคลุมด้านใดบ้าง นะครับหลักเกณฑ์ของเขานะครับอ่านในอ่านแบบ เป็น ข้อที่ จำกัดนะครับผมนะ เพื่อจะได้กระชับเวลาด้วยแล้วก็เข้าใจง่ายด้วยแล้วให้หลังจากนั้นก็ให้ท่านไปอ่านนะครับ อ่านต่อนะครับผม อันนี้บอกความสำคัญแค่นั้นนะคุณจะพบรายการหลักเกณฑ์ของชุมชนทั้งหมดนะครับ ด้านล่าง นะครับไปอ่านดูการสแปมและการหลอกลวงนะครับการสแปมและการหลอกลวง นะครับเป็นงานอะไรแล้วแต่เป็นคลิปอะไรแล้วแต่ที่มันไม่เป็นความจริงนะครับผมที่มันไม่เป็นความจริง นะครับก็จะถูกตรวจสอบนะครับเพราะฉะนั้น ทำคลิปของตัวเองดีกว่านะครับคลิปง่ายๆนะครับหรือการแอบอ้างบุคคลนะครับอย่างเช่น ผมเอ่ยชื่อดีกว่าเนาะเอาง่ายๆคือ คนที่มี วิวสูงๆมีพัน sub มีแสน sub อะไรเงี้ยเรา เอาชื่อเขามาเอามาแปะที่หน้าลิงก์เพื่อที่จะให้ช่องเราเนี่ยให้คนอื่นเห็นว่าเอ้ย คนนี้โอ้ยอดวิวสูงนะอะไรนะโดยที่เราไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของนะครับ เป็นความผิดนะครับผมเป็นความผิด ถ้าเราได้รับอนุญาตแล้วเจ้าของเขาอนุญาตอันนั้นเราเอามาลงได้นะครับ เพราะฉะนั้นควรระวังนะครับ เผื่อวันหลังเนี่ยถึงแม้ว่าเราไม่ได้เป็นเพื่อนกับคนที่มีล้านวิว ร้อยวิวพันวิวอะไรแล้วแต่นะครับเขาเข้ามาดูเขามาเห็นนะครับเขาบอกเฮ้ย ไอช่องนี้ทำไมเอาตูขึ้นมาข้างหน้าจอ <laughs> ตูไม่สบายใจว่าเอาแล้ว เจ้าของช่องก็ นอนไม่หลับแล้วก็พี่น้องเลยกด3จุดเลยครับเข้าไปรายงานนะครับ <laughs> ผมบอกเดี๋ยวท่านช่องของท่านก็ จะเริ่มมีปัญหานะครับสำหรับ ท่าน YouTube ที่กำลังจะทำใหม่ๆนี่นะครับเพราะฉะนั้นอย่าแอบอ้างนะครับมันผิดนะครับผมเขาว่าแอบอ้างบุคคลอื่นนะครับไปอ่านดูสี่เหลี่ยม แล้วมันจะมีลูกศรขึ้น45องศานะครับให้กดแล้วไปอ่านดูรายละเอียดย่อยนะครับวันนี้ลุงจอร์จก็เอามาบอกหัวข้อใหญ่ๆนะครับ หรือลิงก์ภายนอก นะครับกดเข้าไปดูกดเข้าไปอ่านนะครับ การสแปมการหลอกลวงนะครับไม่ว่าเพลง playlist การลง playlist ท่านไลฟ์จบเมื่อไหร่อย่าลืมเข้าไปแก้ไข นะครับไปเข้าไปแก้ไข วางลิงก์วางอะไรหรือยัง เข้าไปตรวจสอบดูว่าใช้เพื่อเด็กหรือผู้ใหญ่นะครับไปกดดู นะครับหลังจากไลฟ์สดอย่าลืมนะครับผมลุงจอนี่ก็โดนมาแล้วนะครับ หลังจากไลฟ์สดปุ๊บไลฟ์เสร็จแล้วจะปุ๊บนอนเลยไม่สนใจอะไรเลย มาดูอีกทีนู่นครับอีเมลแจ้งเตือนมาแล้วว่า <laughs> คุณ ทำผิดนะครับผมผิดกฎของเขานะครับเพราะวิดีโอของเราเนี่ย เราก็ต้องกดไม่ได้ทำเพื่อเด็กนะครับกดด้วยนะครับแล้วก็ท่านก็กด playlist นะครับทำ playlist ไปด้วยพร้อมกันเลยแล้วจะลงสุดท้ายก็จะลงแท็กหรือไม่ลงก็อันนั้นก็แล้วแต่ท่านนะครับไม่ผิดเห็นสมควรแก่ ท่านเห็นสมควรก็แล้วกันนะครับ ฉะนั้นน่ะไปอ่านนโยบายเพิ่มเติมต่อนะครับผมวันนี้เอาหลักที่สำคัญนะครับผม เนี่ยมัน ง่ายๆนะครับเข้าใจง่ายนะครับผม อย่าลืมนะครับทุกท่านนะครับ YouTube มักจะมีชุดหลักเกณฑ์และชุมชนที่ระบุว่าเนื้อหาประเภทใดที่ไม่อนุญาต บน YouTube นะครับเนื้อหาประเภทใดนะครับผมนโยบายเหล่านี้ใช้กับเนื้อหาทุกประเภทบนแพลตฟอร์ม ของเรา เราควร รวมถึงวิดีโอ ความคิดเห็นลิงก์ และภาพ ขนาดย่อด้วยนะครับผมหลัง เกณฑ์ของชุมชนหลักเกณฑ์ของชุมชนขออภัยครับหลักเกณฑ์ของชุมชนเป็นส่วนสำคัญนะครับเป็นส่วนสำคัญ ให้ท่านไปอ่านข้อปีกย่อยนะครับจะเขียนว่าชุดนโยบาย ที่กว้างขึ้น นะครับผมมันจะมีรายละเอียดบอกเลยสีน้ำเงิน ไปอ่านดูนะครับชุดนโยบายที่กว้างขึ้นท่านก็จะรู้ว่า มีอะไรปีกย่อยอีกเยอะนะครับผมลองไปอ่านดูนะครับตอนนี้อ่านจนวิ่นแล้วครับผมโอ้ยเนาะ นะ <laughs> ก็อยากให้มือใหม่ระวังระวังนะครับผมระวัง อยากให้ ทุกท่านเนี่ยผ่านไปอย่างสง่าผ่าเผยผ่านไปอย่างสบายนะครับ ก็ให้มาฟังสาระดีๆจากผู้มีประสบการณ์โดยตรงนะครับผม ส่วนมากก็ไม่กล้าจะมาบอกเพื่อนนี่ก็หลายช่องนะครับที่ปิดพร้อมกันวันที่23ตอนบ่าย ปิดไล่เลี่ยกันเลยนะครับเพื่อนๆที่ไปด้วยกัน ไม่ว่าเรื่องวางลิงก์ไม่ว่าชักชวนผู้อื่นเข้ามาพูดอนาจารอยู่ครบครันครับผม <laughs> นะครับจึงมาบอก เพื่อนๆในวันนี้นะครับผมนะครับ เราบังคับให้หลักเกณฑ์ของชุมชนเหล่านี้โดยใช้ผู้ตรวจสอบเป็น มนุษย์และ Machine Learning นะครับ Machine Learning ว่าภาษาอังกฤษจักหน่อยตะกี้ก็อ่านบ่ได้ดอกจดเอา <laughs> Machine Learning รวมกันนะครับและนำไปใช้กับทุกคนอย่างเท่าเทียมกันทุกท่านนะครับผมอย่างเท่าเทียมกันนะครับแล้วก็ทั่วถึงทุกท่านด้วยนะครับโดยไม่คำนึงถึงหัวข้อหรือภูมิหลังของผู้สร้างว่าจะเป็นมายังไงเขาไม่ได้ไปสนใจเขาจะเอากฎเขาอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับมุมมองทางการเมืองตำแหน่งหรือความเกี่ยวข้องในการเมืองถ้าเราไม่รู้จริงก็อย่า เอามานะครับผมถ้าเขาตรวจสอบว่า มันไม่ใช่เรื่องจริงนะครับท่านก็จะโดนคดีไปด้วยนะครับผมฐานแอบอ้างนะครับเพราะฉะนั้น ถ้า ไม่เป็นความจริงท่านก็อย่ามาลงนะครับผมนี่แนะนำเลยนโยบายของเรามุ่งหวังที่จะให้ YouTube เป็นชุมชนที่ปลอดภัยยิ่งขึ้น ในขณะที่ยังคงให้อิสระแก่ครีเอเตอร์ ในการแบ่งประสบการณ์และ มุมมองที่หลากหลายนี่ครับเขาให้แบ่งประสบการณ์มุมมองที่หลากหลายท่านไหนมีคอนเทนต์อะไร ช่องล้านวิวมีคอนเทนต์อะไรแสนวิวมีคอนเทนต์อะไรนะครับนี่เขาจะมาให้แบ่งปันกันนะครับนี่ครับเป็นประโยชน์แก่ท่านนะครับ ทั้งคุณและผู้ใช้ที่พูดถึงจะเห็น ชื่อผู้ใช้ ไฮไลท์อยู่ในแชทสดซึ่งจะช่วยให้ผู้ใช้รายได้นั้นเห็นการตอบกลับของคุณใน ฟีดแชทได้ง่ายขึ้นนะครับผมโอ้ยว่าภาษาอังกฤษก็บ่ค่อยได้เนาะ ไปอ่านเบิ่ง <laughs> นะครับอันนี้อ่านก็ข้อสำคัญสำคัญนะครับ การจำกัดนะครับบอกให้เลยอย่าลืมนะครับการจำกัดข้อความนะครับ30 วินาทีนะครับ200อักขระนะครับไม่ใช่พยัญชนะนะครับผม200อักขระใน30 วินาทีนะครับผมก็ให้ส่งกัน ให้เข้าใจเนาะว่า เจ้าบ้าน ไม่ต้องมา ทักอะไรกันแล้วเขาเห็นแล้วนะครับเขาเห็นว่าเรามา ขึ้นไลฟ์ใครเห็นก็ทักโอเคก็สวัสดีเจ้าบ้านก็สวัสดีตามมารยาทนะครับ เราก็ ทำให้เจ้าบ้านสบายใจเราก็นั่งฟังคอนเทนต์อะไรเข้าไปนะครับ ถ้ามีธุระเราก็ขอตัวนะครับผมเพราะฉะนั้นน่ะ ข้อมูลน่ะให้ส่งได้สูงสุด 11 ข้อความ นะครับให้ได้แค่11ข้อความนะครับใน30วินาทีนะครับผม อย่าลืมนะครับ200อักขระใน11ข้อความนะครับ11ข้อความใน30วินาทีนะครับผมเพราะฉะนั้น ก็ส่งให้ทันนะครับส่งให้เป็นระยะส่งให้ถูกต้องนะครับ แชทสำหรับผู้ติดตามเท่านั้นสำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่มาติดตามช่องเรานะครับ ช่องสามารถกำหนดแชทสดเป็นแบบ สำหรับสมาชิกเท่านั้นหรือผู้ติดตามเท่านั้นนะครับผม เพราะฉะนั้นน่ะ ก็บอกเลย มันจะมีระยะเวลานะครับให้ไปอ่านดูนะครับที่วงกลม นะครับก็จะเขียนว่าระยะเวลาที่คุณติดตามช่องให้แตะข้อมูลนะครับดูข้อมูลวงกลมแล้วมี i นะครับกดเข้าไป จะได้รับกล่องข้อความนะครับเป็นภาษาอังกฤษก็ไป แปลเอานะครับผม นะครับ เกี่ยวกับการ ปักหมุดนะครับต่อไปเกี่ยวกับการปักหมุดนะครับ คุณปักหมุดข้อความ ตนเองหรือของผู้ชม ในแชทสดได้นะครับมีเพียงคุณคนเดียวนะคุณคนเดียวที่จะ ปักหมุดได้นะครับข้อความใดๆผู้ตรวจสอบหรือผู้ชมจะดำเนินการดังกล่าวไม่ได้นะครับผม ดังกล่าวไม่ได้เพราะฉะนั้นข้อความที่ปักหมุดไว้จะแสดงใต้ Super Chat นะครับผมนี่ ลุงจอดก็ว่าภาษาอังกฤษจังหน่อยเด้อ <laughs> เดี๋ยวเขาเอ้ยไอ้นี่มันพูดภาษาอังกฤษยังไม่รู้เรื่องเลย มาเล่าอย่างนี้รู้เรื่องหรืออะไร <laughs> นะ เล่าตามประสบการณ์ครับผม ท่านจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็อันนี้ก็สุดแล้วแต่ท่านนะครับอันนี้จากประสบการณ์นะครับถึงมาเล่านะครับผมเพราะฉะนั้น ก็มีเพื่อนๆสะกิดใจให้มาเล่าให้ฟังนะแชร์ประสบการณ์นะครับที่ผมพลาดถูกปิดช่องมานะครับผม ก็จะมาแชร์จะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆทุกข้อนะครับทุกข้อ ที่มีปัญหามานะครับเกี่ยวกับกฎชุมชนล้วนๆนะครับผมไม่ ได้มีอะไรมาเพิ่มเติมนะครับผมเพราะฉะนั้นการปักหมุดเนี่ยเจ้าบ้านก็ปักหมุดได้นะครับถ้าจะเลิกปักหมุดก็จะมีการ ลบนะครับลบหมุดแล้วปักหมุดใหม่ได้อีกนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าไม่ผิดนะครับผม คือผมจะบอกให้ว่าการสร้างแบบสำรวจเนี่ย แบบสำรวจนะครับสำรวจแบบทีมแบบสดๆนะครับ เจ้าของสามารถสร้างและจัดการแบบสำรวจสดใน stream และวิดีโอ premiere ได้ ทั้งนี้เมื่อผู้เข้าร่วมโหวตแล้วจะเปลี่ยนแปลงคำตอบไม่ได้อีกนะครับผมเปลี่ยนแปลงคำตอบไม่ได้อีกนะครับเพราะฉะนั้น ก็ไปอ่านนะครับข้อกำหนดเวลา stream แบบสดๆหรือว่าวิดีโอ premiere นะครับว่ามันเป็นยังไงข้อย่อยนะครับผม แบบสร้างแบบสำรวจยังไงก็ไปกดดูนะครับผมกดดู สี่เหลี่ยมแล้วก็มีพื้นหลังสีดำๆแล้วก็จะมี ตัวคล้ายๆตัว I วิ่งไปวิ่งมานะครับ แล้วไปกดดูนะครับผมนะครับสำรวจแล้วก็ เลือกถามว่าชุมชนนะครับถามมันเกี่ยวกับชุมชนโดยตรงนะครับผม หากต้องยุติการสำรวจและดูผลโหวตในแชทให้แตะยุติการสำรวจจากนั้น แบนเนอร์ที่ด้านบน ของท่านนะครับมันจะอยู่ด้านบนนะครับแบนเนอร์นะครับให้ไปตรวจสอบดูนะครับผม นะครับ เนี่ยครับฝังการฝังสด ฝังแชท สดเนี่ยก็ เป็นฝังลิงก์ของเรานะครับผมลิงก์ของเราก็เขาให้ฝัง แอดมินเนี่ยฝังเป็นระยะระยะนะครับผมท่านจะได้หมายเลข จะทันไหมครับ30 วินะครับแต่ละช่องนี่โอ้โหยาวมากเวอร์ไววงวายเว็บอะไรแล้วก็มี รหัสด้วยอะไรด้วยนะครับก็ควรระวังนะครับ11 ข้อความนะครับ30 วินะครับผมจำให้แม่นนะครับท่านมือใหม่ทั้งหลายนะครับ stream แบบสดก็ไปอ่านดูนะครับผมวันนี้ ข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับการแชทสดนะครับไปอ่านดู อันนี้หัวข้อหลักนะครับอ่านให้หัวข้อหลัก จัดการ Super Chat และ Super Sticker นี่ครับมีผล ทุกอย่างมีผลหมดนะครับกับสติกเกอร์ แชทสด11ข้อความสติกเกอร์ส่งได้เท่าไหร่นะครับผม มีกำหนดนะครับ ข้อกำหนดเกี่ยวกับคำบรรยายสดนะครับคำบรรยายสดของเจ้าบ้านเลยนะครับไปกดฟังนะครับคำบรรยายสดของเจ้าบ้านกด พูดเรื่องอะไรบ้างนะครับมันมีข้อกำหนดข้อแตกต่างมีกฎชุมชนอยู่นะครับควรระวัง ดูคำอธิบายนะครับในการ stream สด นะครับคุณก็ต้องไปดูคำอธิบาย จบไลฟ์แล้วก็ไปดูเช็คดูแก้ไขอะไรผิดพลาดบ้างคำนี้ดีหรือไม่ดี ควรตัดไหมนะครับอย่าไปปล่อยละเลยก็จับไลฟ์สดแล้วโอ้หงายเงือบเลยนะครับผม <laughs> ก็เสียเวลาอีกนิดเดียวเราไปตรวจสอบข้อมูลว่าอะไรเป็นอะไรเพราะ คลิปของคุณแต่ละคลิปไลฟ์สดแต่ละครั้ง คุณจะถูก เก็บไว้อย่างถาวรแต่ละช่องนะครับช่องทุกช่องเลยนะครับจะถูกเก็บไว้อย่างถาวรเลยนะครับเขากดชื่อคุณเข้ามาปุ๊บ คุณไลฟ์สดกี่ครั้งทำผิดอะไรบ้างนะครับ <laughs> เขาจะเห็นหมดนะครับเพราะฉะนั้นควรระวังเลยครับวันนี้ก็สาระดีๆก็ ผมก็เชื่อว่า ทุกท่านจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยสำหรับ มือใหม่และเพื่อนๆทุกท่านนะครับในการจะก้าวเดินต่อไปอย่างมั่นคงนะครับ วันนี้ลุงจ้อยก็มาบอกสาระดีๆแค่นี้ครับอย่าลืมติดตาม EP 5 นะครับว่าจะมีข้อผิดพลาดอะไรบ้างนะครับผมวันนี้ลุงจอดขอบพระคุณมากๆครับทุกท่านนะครับขอบพระคุณครับ สวัสดีครับผม